สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The First Story Channel จ้า วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปเล่นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับ กีฬาประเภทนี้นะครับ ผมเล่นมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วเล่นกีฬาประเภทนี้ครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมอายุ 16นะเพื่อนๆ 16 ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสักประมาณม.4 นะครับหรือปวช 1 นั่นแหละคือเล่นกีฬาประเภทนี้ครั้งแรกเลยนั่นก็คือกีฬา BB กันนะครับผมกีฬาประเภทนี้ก็บางคนอาจจะไม่รู้จักบางคนจะรู้จักแล้วนะครับคือก็อาจจะมีความเจ็บนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางนะครับไปสนามกีฬา BB กันนะครับที่จอหอตอนนี้อยู่บนรถกำลังเดินทางอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่สนามอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าภายในสนามเนี่ยเป็นยังไงนะครับค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบอกเลยว่ามันไม่ได้แพงอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับน้องๆหลายๆคนอยากเล่นกีฬาประเภทนี้นะแต่ว่าอาจจะคิดว่ามันแพงหรือว่าไม่มีกำลังทรัพย์ในการเล่นหรือว่ากลัวเจ็บนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องกลัววันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่ากีฬาประเภทนี้มันเล่นยังไงนะครับมันมีอุปกรณ์มีอะไรยังไงบ้างค่าใช้จ่ายของมันนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ฟังที่สนามนะครับตอนนี้ก็ยังไงขอตัวขับรถก่อนไปเจอกันที่สนามนะจ๊ะบ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนาม The Battlefield แล้วนะครับ สนาม BB กันจอหอนะครับ ชื่อสนามนะครับ The Battlefield BB กันจอหอโคราชนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับ เข้ามาได้เลย อุปกรณ์ไม่แพงมีปืนให้เช่า ตอนนี้อยู่ในสนามนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในในส่วนของข้างหลังตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นส่วนภายในของสนามนะครับ ที่ว่าเราเอาไว้เล่นกันนะ ก็จะเป็นบังเกอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นลายบังเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ไปทางจุดด้านหลังเลยเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะครับเพื่อนๆที่ให้เพื่อนๆได้วิ่งเล่นกันอยู่ภายในนี้นะครับ ก็สนามเป็นหญ้านะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะหกล้มหรือจะอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุด safe zone นะว่าข้างในเป็นอะไรยังไงนะครับ พื้นที่ภายในเป็นยังไงนะเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นพื้นที่ safe zone นะครับ ก็จะมีกระจกนะมองเข้าไปข้างในได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกอะคริลิกนะยิงไม่เป็นไรนะ ก็จะมีตรงนี้ 1 บาน ตรงนี้อีก 1 บานนะครับเพื่อนๆไว้สำหรับคนด้านนอกนะมานั่งดูการเล่นนะครับ ก็จะเป็นอะคริลิกเหมือนกันหมดนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ ห้องน้ำอะไรทุกอย่างมีหมดนะนี่อันนี้ก็จะเป็นภายในสนามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนายสนามนะครับชื่อต้นนี่นายสนามต้นนี่จะเป็นชุดอุปกรณ์อันนี้จะเป็นปืนสนามไม่เช่านะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอ c เซสซอรี่ชุดแต่งอุปกรณ์กระสุนต่างๆนะครับ ภายในสนามที่มีไว้ให้นะ ใครอยากซื้อของแต่งอะไรก็มีหมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นของชุดเกราะอุปกรณ์ป้องกันนะครับ เสื้อเกราะตรงนี้นะมีไว้ให้บริการหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในข้างหลังราวด้านล่างนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวนะครับ เอาไว้ให้ safe ป้องกันกันไม่ให้เจ็บอะไรกันมากมายนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ส่วนค่าบริการนะครับ ค่าสนามคนละ 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมงนะสนามเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีของกินอะไรครบนะ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีบุฟเฟ่ของกินนี่ วันนี้เรามีไส้ย่าง
มีต้มเล้งในหม้อฮะ
เรามีต้มเล้งนะอันนี้เป็นไส้ย่างนะครับ แต่ละอาทิตย์ก็จะไม่ซ้ำกันนะแต่ไปดูต้มเล้งนี่เรามีต้มเล้งอยู่ในหม้อร้อนไหมเนี่ยนี่เรามีต้มเล้งอยู่ในหม้ออยู่ โอเค ตามนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะครับ ยังเช้าอยู่นะเพราะจะมากันช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกมากันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ ว่าภายในจะเป็นยังไง โอเคครับเพื่อนตอนนี้สนามเราเริ่มมีเพื่อนๆมากันแล้วนะครับ ก็จะวันนี้มีเด็กมาด้วย 2 คนนะครับจะมีน้องตอนนี้ก็เริ่ม test ปืนกันอยู่นะครับ ในสนามก็มีอีกนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะแต่งตัวนะแล้วเดี๋ยวเตรียมลงสนามกันนะครับแล้วไปดูว่าในสนามจะเป็นยังไงวิธีการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยได้ โอเคครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจจากสนามกีฬา BB GUN นะครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะฮะผมก็กำลังจะกลับบ้านเก็บของเรียบร้อย ดูจากกระเป๋าเยอะจริงๆ อันนี้กระเป๋าปืนนะครับ ก็เหนื่อยเหนื่อยนะวันนี้เดี๋ยวไงก็ไปเจอกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไงผมจะอธิบายให้ฟังว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับไงขอขับรถก่อนนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะบอกเลยวันนี้เหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยมากจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าเกี่ยวกับกีฬา BB GUN เนี่ยอยู่กับสปิริตคุณล้วนๆเลย เกมจะสนุกหรือไม่นะครับ อยู่ที่คุณ ถ้าคุณโดนยิงคุณยกมือแล้วคุณออกจากเกมนะครับ เพื่อนเพื่อนคนอื่นก็สนุกกับคุณ คุณก็จะสนุกไปกับเกม แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสปิริตกับตัวเองนะครับโดนยิงแล้วคุณยังอยู่ต่อในสนามยังเหนียวเป็นซอมบี้อยู่ มันก็ไม่สนุกนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูอุปกรณ์วันนี้นะครับ ที่ผมใช้นะว่าเป็นปืนตัวไหนนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ประจำก็จะมีแมกกาซีน 3 อันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดเซลล์แบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นแส้เอาไว้แยงลูกนะครับ ตัวนี้พระเอกเลยครับ นี่ ปืนที่ผมใช้ประจำนะครับ เรียกสั้นๆว่าอีม่วงนะครับ ผมเรียกว่าอีม่วงนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับ Channel The First Story ด้วยนะครับ EP หน้าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับ หรือจะพาไปกินอะไร มีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจสนามเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปใช้บริการที่สนามกันได้นะครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับเพื่อนๆ EP หน้าเจอกันใหม่ กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมนะ กดบอกให้กดเลยบ๊ายบาย